โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Forza นะครับ ภาค 4 อันนี้ก็จะมาทำเป็น อันนี้มาทำภารกิจอีเวนต์นะครับของเกมเขา อันนี้เขาให้ขับรถ ไปถึงจุดหมายมันมีจับเวลาอยู่ ขับโคตรยากอะ วิ่งแรงมากๆคันนี้ เราต้องดูรถให้ดีๆนะครับ ตั้งใจหน่อย อุ้ย โอ้ย เละ จะทันไหมเนี่ย ไม่ทันไปแล้ว โอ้ยเวลาเหลือ10 วิเองอ่ะ เหลือกิโลนึง กิโลนึงกิโลนึง กิโลนึงนะ โอ้โหไม่ทันอ่ะ แต่ว่าเล่นใหม่นะครับผม เล่นยากนะด่านนี้ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ สักรอบสักรอบ เมื่อกี้ก็ตั้งใจมากเลยนะ เราก็ ขับเร็วไว้ป่ะ เราต้องผ่อนหน่อยนะ นี่ตรงนี้ปลาแม่งละลาย นี่เราผ่านฉลุย ใกล้ถึงแล้ว โคตรแรงอะคันเนี้ย หมาลำพอง เฮ้ยแรงเกินไป เฮ้ย มันน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราไปอีเวนต์ต่อไปกันเลย ก็เล่นได้อยู่พักหนึ่งแล้วนะครับผม นี่เราก็ได้ซูบารุมาแล้วคันหนึ่ง เนี่ยอีเวนต์อะไรเนี่ย The Horizon Super 7 ข้างบนนี่ เราก็เล่นมาถึงด่านไหนด่าน3แล้ว เดี๋ยวไปดูเขาให้เล่นอะไรกัน ผมก็เล่นเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ7ด่าน อันนี้รอบที่2แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมันเป็นไงบ้าง นี่อะไรอ่ะแรลลี่ โอ้โห รุ่นอะไรเนี่ย ให้ขับไต่ถังอ่ะ นี่ยังไงเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย ตายแล้ว เฮ้ย ให้ไปไหนวะเนี่ย โอ้โหงงเลย เฮ้ย งงเลย ให้ไปไหนวะเนี่ย อ๋อ รับเลยดีกว่า เสียเวลาแล้ว รับไปเลยรับไปเลย นี่ไง นี่ง่ายกว่า นะผ่านแล้ว บางครั้งมันก็หลอกเรานะครับ นี่ไง Forza Horizon 4 อะไรเนี่ย Fortune Island นะ ดูอ่านไม่ออก อันนี้ก็ สนามที่4แล้ว ขับโคนิเซกด้วย โอ้ย ขับแต่รถสปอร์ตด้วย มีแต่รถแรงๆ นู่นน่ะ ไอ้รถคันสุดท้ายของเกม Car Parking อ่ะ เวลา37วิ ให้ทำอะไร โอ้โห ไปถึงนู่นให้ไวที่สุด ความเร็วต้องวิ่งทะลุ400ด้วย อ๋อ มีรถไหมเนี่ย ถ้าไม่มีรถมันก็ง่ายอยู่นะครับ เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน นี่ ชิวๆ เดี๋ยวด่านท้ายๆมันเริ่มยากแล้วทีเนี้ย คอยดูแล้วกัน นี่โคดิเซกโคตรสวยคันนี้ แรงด้วย STI เอาแล้วมาด่าน5แล้วขับรถอะไร โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย Lamborghini อ่ะ รุ่นแล้วน่ะคุณทัส น่าจะเป็นคุณซาร์คุณทัสอะไรเนี่ย โอ้ยโคตรเท่อะ ย้ำกระโดด 120 เมตร ให้เวลา1 นาทีกว่า โอ้โหโคตรไกลเลยที่กระโดดนี่ ยังไงจำอ่ะอ๋อ โอ้โห ไปเร็วสิ อย่าช้านะเรา ก็มาดิครับ120 เมตรโอ้ยผ่านฉลุย นั่นน่ะ ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ นี่รถสวยนะ มันก็ขับได้ทั่วแมปเลยนะครับแต่นี้ก็มาเล่นอีเวนต์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะพาไป ซิ่งรถ พาไปแข่งรถ อันนี้ก็ด่านที่6แล้ว86 เฮ้ยรถอะไรเนี่ย บานิเกนแบงเกน Oh no ชื่ออะไรเนาะ เฮ้ยโคตรเท่อะ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ แรงเอาเรื่องอยู่ เขาให้ทำอะไรไม่รู้ เขาให้ทำอะไร หมุน หมุนโชว์กันที อ๋อเขาให้ขี่เข้าไปตรงนู้นนะ เอาใหม่เอาใหม่ เขาให้ขี่เข้าไปเฉยๆเราก็นึกว่า มีดงมีดิฟด้วยแน่ อย่างนี้ก็หมูหมูเลยอย่างนี้2 speed คืออะไรวะ speed 150 2 speed คืออะไรอ๋อ เสร็จแล้ว น่าจะผ่านแล้ว นั่นไง ง่ายมาก ง่ายเกิน อันนี้อะไรนี่ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย อีเวนต์สุดท้าย อีเวนต์ที่6 Skybird อ๋อ ด่านหิมะเลย Top Speed 483 Skybird to Heaven โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ขี่ขึ้นข้างบนนะ เฮ้ย อ๋อถ้าขี่ขึ้นข้างบนง่ายกว่านะ แล้วคือตามทางนะ ตามทาง อ๋อ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วขับรถตรงๆมันน่าจะแบบเร็วกว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่เราลองกันดีกว่า มันต้องได้สิเราต้องไปเรื่อยๆ เนี่ย ดูเหมือนง่ายนะ ก็มีรถ ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ เฮ้ย โอ้โห อะไรของมึงนะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ใจเย็นใจเย็น มันขับแรงไม่ค่อยได้นะ 10 กิโลเลย โอ้ยแรงจัด อะไรวะเนี่ย โอ้ ใจเย็นเพื่อน ใส่ที่บัฟไว้สูงจัด ไปทางไหนเนี่ย เอ้า โอ้ยล่วงขนาดนี้ อ๋อ มันก็จะถึงพอดีนะครับผม น่าจะใช่นะ อย่าพังก็พอเว้ย อย่าพังนะเว้ย อย่าพังสิหนู นั่นน่ะ ให้ไปไหนเนี่ย อ๋อเข้าฝั่งนู้น อ้าวผ่าน โอ้โห ผ่านอีกแล้ว โอ้ยสวยมากเลยนะครับ ภาพอะไรพวกนี้นะครับ มันใกล้เคียงสมจริงมาก มีอีกไหม Restart เนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้อันที่สองไง
Welcome to High Stakes.
อ๋อ เหมือนกันนะ
7 challenges, 3 lives per challenge. Win, and you win it all. Fail a challenge 3 times and, well, game over.
ลองดูลอง ดู
You still have the option of burning challenge cards, but only 3 times in the whole game. After that, you play the hand you're dealt. And why don't we make this really interesting? After each challenge, you have a choice. You can stick, bank your current rewards and walk away, or you can twist. Play on into the later challenges, see how far your luck and skill will take you.
อันนี้เหมือนเล่นไปแล้ว
Enough rules. Deal the cards and let's do this.
อ๋อ อ๋อ สงสัยหยุดคลิปเลย นั่นแน่โค้งเข้ายากนะ อ๋อนี่น่าจะเล่นแล้ว300ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะดูแล้ว โอ้โหไม่ไหว
One life down, two to go on this challenge.
เล่นใหม่ดีกว่า
Or you can burn a redraw. What will it be? Hey, sometimes you play the Super 7, sometimes the Super 7 plays you.
ไม่น่าชนเลย
Care to try again?
ไปแล้วไปแล้ว นี่แหละไปแล้วไปดิไปดิ
High card wins.
ไอ้โอ้โหชนะเลย
Simple, right? Well, this game is just getting started.
โคตร ยาก
You have a decision to make. Stick and walk away with everything you've won so far,
มีให้เลือกครับ
or twist and play on to win much more.
ของ ขวัญนี่คืออะไรวะเนี่ย
Feeling lucky?
เอาของขวัญดีกว่า
Stick, thank you, dealer. Enjoy your winnings. See you at the tables again soon.
ของขวัญคืออะไร ไม่ได้ดูเลย โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปเล่นรถ R32 กัน ไม่รู้จะแรงป่ะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ